โอเคนะครับวันนี้เราจะมา เอ้ย สำรวจ Ancient City อุ๊ย เอ้ย เดี๋ยวจะขอปรับมุมมอง โอเค ถ้ำ Deep Dark มันเป็นอะไรที่ นั่น เมื่อกี้เราขุด ถามว่าบอก อะไรนะ ว่าทำไมมัน มี เลือดมันเยอะด้วย เดี๋ยวลงมาสไปเดอร์แมน ไปเอามาจากพี่ซูซี่ นี่เป็น นั่นแหละ Ancient City นะ Ancient City Ancient City อันนี้ไม่ ไม่ได้ใช้คำสั่งอะไรนะ เจอก็คาตาลีส ไม่เจอสต็อกเซนเซอร์เลย ก็เจอสเกล สเกลอะไรไม่รู้ที่มันเรียกว่าเด่นอะ เออ เราต้องกดชิป ก็ขอ ก็ขอโทษด้วยนะที่ แบบเป็นเคลียร์เขตเพราะว่า มาสำรวจเฉยๆ ดูดิ โอ้โหโคตรใหญ่เลยอะ ดูดิ เกาเวน โอ้โห จะฟังหีบเลย ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อู้ โอ้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย โอ๊ย เอ๊ะ คน เจอดวงอาทิตย์ อ๋อ ตอนเย็นแล้วเหรอเนี่ย อันนี้มันเป็น Ancient City วันหน้าเขาคงแก้บั๊กแหละ บั๊กก็คือ นี่ไงไป ดูดิ โอ้โห ขอไฟแช็กนะ มัน ไม่ได้ เนี่ยไม่มีนะ อันนี้น่าเป็นหน้าของวาร์เดน ครับ ในที่นอน
นี่มีในที่นอน
เดี๋ยวเราจะลองเสกนี่ เกาเสียงเอ็กซ์เกาชิเกอร์ แม่แม่บอกป่า โอ้โห
Hey, my name is Spider-Man. You can call me Webhead. You can call me Amazing. This is all my fault. I can't save everyone. This is all my. This is I can't save everyone. Hey, my name is Spider-Man. You can call me Webhead. You can call me Amazing. Just don't call me late for dinner. Get it?